ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านร่วมปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลายเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดไว้ สืบเนื่องจากหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้เกิดข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทาง และส่งผลให้การกระทำผิดกฎหมายของเหล่าอาชญากรข้ามชาติในรูปแบบดังกล่าวนั้นเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดบนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในเขตประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และไทย ในบริเวณพื้นที่ริมชายแดน จากรายงานอาชญากรรมข้ามชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ USIP ระบุว่าเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาตินั้นก่อให้เกิดปัญหาความมั่นคงและสันติภาพทั่วโลก โดยชี้ว่ากลุ่มดังกล่าวส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทา และผู้คนนั้นก็ยังถูกหลอกลวงอยู่ทุกวัน นอกจากนี้ผู้เสียหายไม่ได้มีแต่เพียงแค่เหยื่อที่โดนหลอกเอาเงินไปเท่านั้น แต่ยังมีบางส่วนที่ถูกล่อลวงให้เข้ามาทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่ที่ถูกหลอกมาก็มักจะเป็นชาวจีน รวมไปถึงประชาชนจากพื้นที่อาเซียน จนลามไปถึงในภูมิภาคแอฟริกา ขณะเดียวกันสถานการณ์ความมั่นคงในเมียนมา ก็ส่งผลทำให้อาชญากรนั้นใช้เป็นฐานในการตั้งศูนย์หลอกลวงประชาชนทั่วโลก โดยบางศูนย์นั้นมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับรัฐบาลทหาร ซึ่งยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับจีนเช่นกัน เนื่องจากว่าเหยื่อส่วนใหญ่นั้นเป็นคนจีน และรัฐบาลทหารก็ล้มเหลวในการจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ทำการหลอกโอนเงินเข้าบัญชีม้า จนระบาดหนักในประเทศไทย ซึ่งช่วงหลังนั้นก็มีความซับซ้อนมากขึ้น ในการใช้ AI เข้ามาปลอมเสียงและภาพในการวิดีโอคอลเพื่อหลอกลวงเหยื่อ โดยเครือข่ายเหล่านี้ได้มีการกระจายอยู่ตามพื้นที่แนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำเอาข้อมูลเชิงลึกจากทั้งสองฝ่ายมาวิเคราะห์หาช่องทางจับมิจฉาชีพ ทลายเครือข่ายที่ใช้อุปกรณ์ซิมบ็อกซ์ สกัดจับพฤติกรรมการโทรหรือส่ง SMS ที่ผิดปกติ เพื่อหยุดยั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทลายแหล่งมิจฉาชีพในการสร้างความเสียหาย การสูญเสียทรัพย์สินจากการหลอกลวงประชาชน เมื่อประเทศไทยและพื้นที่ริมชายแดนกลายเป็นแหล่งกบดานสำคัญของแก๊งอาชญากรข้ามชาติ ด้านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ อดีตผู้บังคับการกองปราบปราม มองว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนและเสียหายให้กับผู้คนนั้นไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการฉ้อโกงในระดับประเทศ แต่ยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เพื่อลดปัญหาการขยายตัวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการหลอกลวงในลักษณะจีนเทา ทางรัฐบาลจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานในต่างประเทศ เช่นการประสานงานกับตำรวจพม่า และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในประเทศจีน เพื่อทำการจับกุมและดำเนินคดีผู้กระทำผิด รวมไปถึงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐในประเทศไทย เพื่อขยายผลการตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำผิดทั้งในและนอกประเทศ นอกจากนี้ยังต้องมีการเพิ่มการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นระมัดระวังจากการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมถึงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้คนเกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวหรือทำการโอนเงินไปยังบุคคลที่ไม่รู้จัก และอีกแนวทางหนึ่งก็คือการเสริมสร้างกฎหมาย และการดำเนินการด้านการฟอกเงินที่มีประสิทธิภาพ เพื่อปิดช่องว่างที่ทำให้แก๊งเหล่านี้สามารถหลบหนีจากการจับกุมได้ ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และการทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศในการติดตามตัวผู้กระทำผิด ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ย้ำถึงการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องทำเป็นระบบ และอาศัยการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อช่วยกันปราบปรามยาเสพติด การค้ามนุษย์ และอาชญากรรมทางไซเบอร์ให้หมดไป เพื่อให้ประชาชนนั้นปลอดภัยจากการถูกหลอกลวง ขณะที่นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ากำลังมีการเตรียมประชุมคณะไตรภาคี ระหว่างไทย จีน และเมียนมาในเร็วๆนี้ เพื่อกำหนดรูปแบบการแก้ปัญหาขบวนการอาชญากรข้ามชาติ รวมไปถึงการกระทำผิดข้ามชาติในรูปแบบอื่นๆ ให้เป็นรูปธรรมระยะยาว โดยกระทรวงการต่างประเทศนั้นก็ได้ใช้ทุกการประชุมในเวทีนานาชาติ ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาอาชญากรข้ามชาติมาโดยตลอด ซึ่งทางด้านรัฐบาลจีนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อปราบปรามการฉ้อโกงทางโทรคมนาคม และการพนันออนไลน์ข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นภัยคุกคาม และสร้างความเสียหายต่อผลประโยชน์สำคัญของพลเรือนจีนและประเทศอื่นๆ อีกทั้งนายหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนยังระบุว่า ทางจีนนั้นยินดีที่จะยกระดับความร่วมมือทวิภาคีและพหุภาคี ในด้านการบังคับใช้กฎหมาย และความมั่นคงกับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับประชาชน